สวัสดีครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ย่อยที่สอง ไฟฟ้าสร้างอย่างเป็นมิตร เราจะมาดูภาพรวมของหน่วยการเรียนรู้ย่อยที่สองด้วยกันนะครับ คำถามสำคัญเราจะมีพลังงานไฟฟ้าใช้ให้ยั่งยืนได้อย่างไร นะครับอันนี้เป็นคำถามประจำหลักสูตรของเรานะครับซึ่งการที่จะตอบคำถามสำคัญนี้ได้เนี่ยนะครับผู้เรียนจะต้องตอบคำถามหลัก แล้วก็คำถามย่อยนะครับโดยในหน่วยการเรียนรู้ย่อยที่สองนี้มีคำถามหลักอยู่ คือผลิตไฟฟ้าอย่างไรให้เพียงพอเหมาะสมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและมีคำถามย่อยนะครับจำนวนสามคำถามด้วยกันนะครับได้แก่ผลิตไฟฟ้าจากอะไรได้บ้าง ข้อดีและข้อจำกัดของเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าแต่ละประเภทเป็นอย่างไร และโรงงานไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร สำหรับสาระสำคัญของหน่วยย่อยที่สองนี้นะครับไฟฟ้าผลิตจากเชื้อเพลิงหลายชนิดทั้งเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์และพลังงานทดแทนซึ่งโรงงานไฟฟ้าแต่ละชนิดมีข้อดีข้อจำกัดที่ต่างแตกต่างกันการผลิตไฟฟ้าจึงต้องมีการวางแผนการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชนิดต่างๆในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างเพียงพอ มั่นคงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการสร้างโรงไฟฟ้าจะต้องได้มาตรฐานและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด จุดประสงค์เชิงสมรรถนะของหน่วยย่อยที่สองนี้นะครับ นักเรียนจัดทำอินโฟกราฟิกเพื่อสื่อสารสัดส่วนเชื้อเพลิงการผลิตพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยอย่างยั่งยืน โดยใช้การคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวข้องกับ ข้อดีข้อจำกัดของเชื้อเพลิงแต่ละประเภท และใช้เทคโนโลยีช่วยในการทำงานอย่างเหมาะสม และทำงานร่วมกับผู้อื่นและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ในกิจกรรมประเมินท้ายหน่วยการเรียนรู้ย่อยที่สอง นักเรียนจะได้ทำอินโฟกราฟิกเพื่อแสดงข้อมูลสัดส่วนเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยพร้อมเหตุผลที่แสดงถึงความสอดคล้องกับหลัก สาม อี หลักการ สาม อี ประเทศไทยมีการกำหนดแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าโดยให้ความสำคัญกับการความสมดุลของ สาม ประเด็นด้วยกันหรือเราเรียกว่าหลักการ สาม อี นะครับโดย อี ที่หนึ่ง Energy Security เป็นหลักทางด้านความมั่นคงของพลังงานเพื่อให้คนไทยมีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึงต่อเนื่องไม่เสี่ยงไฟดับ โดยมีแผนระยะยาวเช่น ลดการพึ่งพิงก๊าซธรรมชาติ และกระจายสัดส่วนเชื้อเพลิงประเภทอื่นๆเพิ่มขึ้น E ที่ สอง Economic Development หรือหลักด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้ค่าไฟอยู่ในระดับที่เหมาะสม ประชาชนจ่ายได้ไม่ลำบาก มีต้นทุนค่าไฟฟ้าไม่สูงเกินไป และ E ที่ สาม Environmental Friendly หรือหลักทางด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อควบคุมผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และเพิ่มสัดส่วนการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ในส่วนของกิจกรรมประเมินหน่วยการเรียนรู้ย่อยที่ สอง นักเรียนจะได้ทำอินโฟกราฟิกเพื่อแสดงข้อมูลสัดส่วนเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พร้อมเหตุผลที่แสดงถึงความสอดคล้องกับหลัก สาม อี โดยในการทำชิ้นงานนี้ นักเรียนจะได้มีการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อกำหนดสัดส่วนเชื้อเพลิงในการเลือกพลังงานไฟฟ้าอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงข้อดีและข้อจำกัดของเชื้อเพลิงประเภทต่างๆ และคำนึงถึงผลกระทบ ข้อกฎหมายที่กำหนด นอกจากนั้นแล้ว นักเรียนยังได้ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ ในการออกแบบชิ้นงาน เพื่อนำเสนอแนวคิด และอธิบายเหตุผลในการกำหนดสัดส่วนเชื้อเพลิงของพลังงานในการผลิตพลังงานไฟฟ้า และนักเรียนออกแบบภาพประกอบโดยใช้องค์ความรู้ทางด้านศิลปะอย่างเหมาะสม ในส่วนของแบบประเมินสมรรถนะของผู้เรียน ในหน่วยย่อยที่สองนี้เราจะประเมินสมรรถนะผู้เรียนทั้งสิ้น ห้า สมรรถนะ ได้แก่ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี แบบประเมินที่เห็นนะครับเป็นตัวอย่างของแบบประเมินที่ใช้ประเมินความสามารถในการสื่อสาร จะเห็นว่ามีการประเมินในเรื่องของการสื่อสารในตัวชี้วัดที่สอง เรื่องการเลือกใช้วิธีการสื่อสารนะครับ โดยคุณครูสามารถประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคลได้ ในภาพรวมของหน่วยการเรียนรู้ย่อยที่สองนี้ มีการประเมินสมรรถนะทั้งสิ้น ห้า สมรรถนะตามที่กล่าวไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูว่าในแต่ละสมรรถนะมีการประเมินในตัวชี้วัดใดบ้าง ในสมรรถนะที่หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร ประเมินสมรรถนะของในตัวชี้วัดที่สอง เลือกใช้วิธีการสื่อสาร ในสมรรถนะที่สอง ความสามารถในการคิด ประเมินตัวชี้วัด ที่หนึ่ง การคิดวิเคราะห์ ตัวชี้วัดที่สอง การคิดสังเคราะห์ ตัวชี้วัดที่สาม การคิดสร้างสรรค์ และตัวชี้วัดที่สี่ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และในสมรรถนะที่สาม ในเรื่องของความสามารถในการแก้ปัญหา ประเมินตัวชี้วัดที่หนึ่ง ใช้กระบวนการแก้ปัญหา โดยวิเคราะห์ปัญหา วางแผนในการแก้ปัญหา ดำเนินการแก้ปัญหา ตรวจสอบ และสรุปผล ในสมรรถนะที่สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ประเมินในตัวชี้วัดที่สอง การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ และในสมรรถนะที่ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ประเมินในตัวชี้วัดที่หนึ่ง เลือกและใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม สำหรับภาพรวมของหน่วยย่อยที่สอง ที่จะตอบคำถามหลักของเราก็คือ ผลิตไฟฟ้าอย่างไรให้เพียงพอ เหมาะสมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในสไลด์จะเห็นว่าเราจะมีคำถามย่อยทั้งหมด สาม คำถามด้วยกันนะครับ โดยคำถามที่หนึ่ง ผลิตไฟฟ้าจากอะไรได้บ้าง จะเรียนรู้ผ่านรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องเชื้อเพลิงกับการผลิตไฟฟ้า และในคำถามย่อยที่สอง ข้อดีและข้อจำกัดของเชื้อเพลิง ผลิตไฟฟ้าแต่ละประเภทเป็นอย่างไร จะเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และรายวิชาศิลปะ โดยในรายวิชา วิทยาศาสตร์นั้น จะเรียนรู้เกี่ยวกับข้อดีและข้อจำกัดของการผลิตไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงประเภทต่างๆ และในรายวิชาศิลปะ จะเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ในเรื่องของข้อดีข้อจำกัดของเชื้อเพลิงแต่ละประเภท และในคำถามย่อยที่สาม โรงไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร จะเรียนรู้ผ่านสามรายวิชาด้วยกันนะครับ ก็คือรายวิชาวิทยาศาสตร์ จะเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ ในรายวิชาการออกแบบเทคโนโลยี จะเรียนรู้ในเรื่องของการวางแผนผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย และในรายวิชาสังคมศึกษา จะเรียนรู้เกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สองจุดหนึ่ง เชื้อเพลิงกับการผลิตไฟฟ้า จะเห็นว่าในแผนนี้สอดคล้องกับตัวชี้วัด รายวิชาวิทยาศาสตร์ ว สามจุดสอง ม สองทับหนึ่ง เปรียบเทียบกระบวนการเกิด สมบัติ และการใช้ประโยชน์ รวมทั้งอธิบาย ผลกระทบจากการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์จากข้อมูลที่รวบรวมได้ ตัวชี้วัด ที่ สอง ว สามจุดสอง ม สองทับสาม เปรียบเทียบข้อดีและข้อจำกัดของพลังงานทดแทนแต่ละประเภท จากการรวบรวมข้อมูล และนำเสนอแนวทางการใช้พลังงานทดแทนที่เหมาะสมในท้องถิ่น สำหรับสมรรถนะของผู้เรียนในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ จะเน้น สี่ สมรรถนะด้วยกัน ก็คือ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ ก็คือให้นักเรียนสืบค้น ค้นคว้า สรุปกระบวนการเกิด และสมบัติของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ พลังงานทดแทน สร้างแผนภาพ จำแนกประเภทของเชื้อเพลิง ในการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สอง ข้อดีและข้อจำกัดของการผลิตไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงแต่ละประเภท สอดคล้องกับตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม สองทับสอง แสดงความตระหนักถึงผลการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ โดยนำเสนอแนวทางการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ และตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม สองทับสาม เปรียบเทียบข้อดีและข้อจำกัด ของพลังงานทดแทนแต่ละประเภท จากการรวบรวมข้อมูล และนำเสนอแนวทางการใช้พลังงานทดแทนอย่างเหมาะสมในท้องถิ่น โดยในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ จะพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สี่ สมรรถนะด้วยกัน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี โดยกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนจะออกแบบวิธีการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล หลักฐานต่างๆ เกี่ยวข้องกับข้อดีข้อจำกัด ของการผลิตไฟฟ้า จากแสงพลังงานแสงอาทิตย์ ก๊าซธรรมชาติ และนิวเคลียร์ โดยผ่าน สื่อเสมือนจริงหรือแอปพลิเคชัน และมีการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล ผลิตคลิปสั้น อธิบายผลกระทบ ข้อดีข้อจำกัด ของการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและเป็นกลาง สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สองจุดสาม สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ ข้อดีข้อจำกัดของเชื้อเพลิง จะสอดคล้องกับตัวชี้วัด ส หนึ่งจุดหนึ่ง ม สองทับสาม วาดภาพด้วยเทคนิคที่หลากหลาย ในการสื่อความหมายและเรื่องราวต่างๆ จะพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน สอง สมรรถนะด้วยกัน ได้แก่ความสามารถในการคิด ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เทคนิคในการวาดภาพ และนักเรียนจะได้วาดภาพและนำเสนอข้อดีข้อจำกัดของเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สองจุดสี่ แนวทางการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์จะสอดคล้องกับตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม สองทับสอง แสดงความตระหนักถึงผลการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ โดยนำเสนอแนวทางการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ และตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม สองทับสาม เปรียบเทียบข้อดีและข้อจำกัดของพลังงานทดแทนแต่ละประเภท จากการรวบรวมข้อมูล และนำเสนอแนวทางการใช้พลังงานทดแทนที่เหมาะสมในท้องถิ่น โดยในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ จะเน้นการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน สาม สมรรถนะ ได้แก่ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนจะศึกษาผลกระทบจากการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ในการผลิตไฟฟ้า จากโรงงานจากโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงชนิดต่างๆ นำเสนอแนวทางการใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์และพลังงานทดแทนที่เหมาะสม ในแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สองจุดห้า วางแผนการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย สอดคล้องกับตัวชี้วัด ว สี่จุดหนึ่ง ม สองทับสอง ระบุปัญหาหรือความต้องการในชุมชนหรือท้องถิ่น สรุปกรอบปัญหา รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูล และแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา และตัวชี้วัด ว สี่จุดหนึ่ง ม สองทับสาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาโดยวิเคราะห์ เปรียบเทียบ และตัดสินใจ เลือกข้อมูลที่จำเป็น ภายใต้เงื่อนไขและทรัพยากรที่มีอยู่ นำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเข้าใจ วางแผนขั้นตอนการทำงาน และดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน โดยในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ จะพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สาม สมรรถนะได้แก่ ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนจะพิจารณาสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบการผลิตไฟฟ้าที่กำหนด นักเรียนจะได้ระบุปัญหา รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ออกแบบวางแผนการผลิตไฟฟ้าตามหลัก สาม อี สำหรับแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สองจุดหก โรงงานไฟฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จะสอดคล้องกับตัวชี้วัด ส สองจุดหนึ่ง ม สองทับหนึ่ง อธิบายและปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ครอบครัว ชุมชน และประเทศ โดยในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สาม สมรรถนะได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนจะทำการสืบค้นกฎหมาย หรือข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งโรงไฟฟ้า และการมีส่วนร่วมของประชาชน สร้างผังความคิด แนวทางการใช้กฎหมาย เพื่อควบคุมการสร้างและดำเนินงานโรงไฟฟ้า